เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้มีหินที่เราส่งไปขัด เงาแล้วก็ ติดตาข่ายด้านหลัง มาส่งแล้วนะ อันนี้ขนาด อันนี้ได้ขนาดแปดสิบใช่ไหม อันนี้แปดสิบ แปดสิบแล้วมีเมตรเมตรเก้าสิบห้าและแปดสิบ แปดสิบแต่ละตัดแล้วก็เหลือประมาณเจ็ดสิบแปดนะ เพราะว่าตอนเอาไปมันจะบินบินข้างๆ ก็ถูกตัดใหม่นะ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาถวายงานหลายคนหลายท่าน แล้วก็หินแผ่นใหญ่ที่เจ้าภาพสี่เจ้าภาพก็มาแล้วนะ เป็นหินที่ปู บริเวณ ด้านกราบพระหยกมรกต แต่ได้หินใหญ่มา แต่ก็ไม่มีปัญญาเอาลงในเวลานี้ <laughs> ขนมาแล้ว แต่เอาหินมาไม่มีปัญญาเอาหินลง ก็รบกวนไปถึงโยกรถยกนะเอารถยกมายกลง ยกลงแล้วจะเอาเข้าไปในมหาวิหารยังไงก็ยังคิดไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวหาวิธีใส่ล้อใส่อะไรเข้าไปเอา สุดท้ายมนุษย์ก็ทำจนได้นั่นแหละนะแต่ต้องรอเวลาให้ใช้สมอง สักนิดหนึ่ง เอาล่ะเรามาเยี่ยมชมมหาวิหารด้านทิศตะวันตกฝั่งนี้ อาทิตย์ตะวันตกก็คือด้านด้านข้างๆศาลามาบึง ฝั่งนี้วัชรินทร์จิตตวชิรานนท์ภาวัชรินทร์นะ เริ่มจะเอาพลาสติกปิดหน้าต่างแล้วก็เริ่มจะพ่นบริเวณนี้แล้ว ถวายแรงเนี่ยวัชรินทร์ก็พ่นมาประมาณนี้แล้วนะ พ่นมาแล้วก็ดูดีเลยขนาดเป็นสีรองพื้น วัชรินทร์เตรียมที่จะพ่นบริเวณนี้แล้วแต่ว่านั่งร้านก็มีปัญหานิดนึง นั่งร้านยากสักหน่อยหนึ่งนะก็ต้อง ดูนั่งร้านและนั่งร้านเราก็เก่าหลายเดือนแล้วด้วย ส่วนฝั่งด้านนี้หนึ่งสมนึกสมศรีสุขอยู่ด้านบนบนนู้น เมยวารุณีหอไทยสงฆ์แล้วก็ ตานีเฮาประมงนะอยู่ด้านนี้ฝั่งนี้ กำลังจะปั้นกรอบที่ กรอบสุดท้ายในฝั่งนี้ว่างั้นเถอะนะกรอบหน้าต่างกรอบใหญ่แต่เป็นกรอบสุดท้ายในฝั่งนี้เยี่ยมเลยนะ เขามาวันก่อนก็ปั้นอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ กรอบใหญ่ๆสูงแปดเมตรนะ กว้าง สองเมตรห้าสิบ สูงแปดเมตรกว่าเก้าเมตรก็สามารถปั้น ภายใน สองสาม วันแล้ววันนี้ก็จะเอากรอบใหญ่ตัวสุดท้าย ฝั่งด้านทิศตะวันตกนะ ก็จะเหลือกรอบใหญ่ฝั่งด้านทิศเหนือ ส่วนนี้ผาวัชรินทร์ จะเริ่มเป่าฝุ่นลงแล้วก็พ่นรองพื้นแล้ว สาธุอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ ถวายแรงถวายงานสร้างบารมีกัน สรรสร้างคุณงามความดีกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้พระบวชบูชาพระธาตุจอมผาบวชสี่รูปน่าจะเสร็จแล้ว สักพักก็คงกลับมาที่วัดป่าภูผาสูง เพื่อจะจำวัดและปฏิบัติธรรมที่นี่นะ ต่อไปขอบคุณหลายๆท่าน ที่ไปอำนวย ประโยชน์และความดีงามที่วัดสุทธกินดาวรวิหาร ที่โคราชนะ ฝั่งด้านนี้เห็นแล้วก็เราขนไป บ้างแล้วตอนนี้กำลังขนต่อขนเข้าไปด้านใน ขนเข้าไปเพื่อจะตัดปู ปูด้านเรียกว่าปู เขาเรียกว่าข้างๆ border นะ ก็มีหลายคนมีหนุ่มคนนี้มาถวายแรงเพิ่งมาวันนี้นะ มีเจ้าบอสเจ้าหลวย ถวายแรงเจ้าเค้กนะเค้กเบิร์ด บอสหลวยนะ ถวายแรงอยู่บริเวณนี้นะ ก็ดีงามทีเดียวนะ แล้วก็ยังมี สัพราจัญญาสิริชนิการวังชินกลาง แล้วก็ยังมีทีมดอกไม้ ส่วนปลาดุกมันก็จะมานั่งดูเขาแบบเนี้ยมันไม่ทำงานเนี่ยดูดูมันมันจะขี้เกียจขี้คลานมากแล้วก็จะมานั่งดูเขา เนี่ยดูดูหน้ามันมันไม่ทำงานทำการเลยหรอกมันมากินข้าววัดสแต็กข้าววัดแล้วมันก็นอน นอนตื่นมามันก็มากินข้าววัดแล้วก็มาถามหาของกิน นี่ดูหน้ามันไว้เนี่ยนี่นี่คือปลาดุก นะไปทำงานไปหาทำงานกับเขานู่น ทำตัวเป็นประโยชน์ร่างกายอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่คนแขนกุดขาด้วนไปหาทำงานนะ นะ อันนี้ก็คือการทำงานที่นี่ ที่มหาวิหารก็มีสุพรรณสมัคคดีวิศวกรเอกรินทร์นะ ทำงานอยู่ด้านนี้นะด้านนี้ก็ มีได้หลายท่านมี เฉเดชนวัตรายอดมีชัยคำโบทิธาคำ สมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร นิติมารุ่งแจ่มแล้วก็แม่ ลิ้นทองนะเนี่ยนี่ดอก ดาวเรืองที่สมศักดิ์ดอกไม้เขาปลูกไว้ เขาจะปลูกทุกปีนะมาบูชาพระธาตุจอมผา แล้วก็มีหลายๆคนอยู่ฝั่งนู้นนะ ก็ทำงานกันมีนิมิตพจนาตุ่นเตียนด้วย ถวายแรงถวายบุญและสรรสร้างคุณงามความดีกันตามสมควร แล้วเขาก็ ร้อยร้อยแล้วก็ก็มาบูชา เสาอโศกบูชาบันได ทิพย์บูชารอบๆพระธาตุจอมผาเขาทำเยอะนะ เขาทำเยอะมากเลยนะ ร้านประดุกไปแล้วโดนแซวว่าไม่ทำงาน เริ่มยกแผ่นแรกแล้วนะ วันนี้ไม่ฝนตกก็ฟ้าถล่มแน่นอนมันทำงานแล้ว อันนี้หน้างานนี่พวกนี้ก็จะทำนี่ใช่ไหม ดอกไม้เขาก็จะปลูกดอกไม้สมชื่อดอกไม้แหละเขาจะปลูกบูชา เนี่ยก็เขามาจัด แต่งของเขาอย่างดีได้สถานเขาเองแม้แต่คล้องเขาก็บูชาด้วยดอก อ่าดาวเรืองแล้วก็รอบๆนี้เขาก็ทำดอกดาวเรืองบูชา ว่าวันพรุ่งนี้เราเริ่มปฏิบัติธรรมแล้วนะ นี่พระสร้างถนนคนสร้างบารมี แปดเมษายนสองห้าห้าสี่แล้วก็สมโภช ยี่สิบห้า ธันวาสองห้าห้าสี่นะ อันนี้เป็นการบูชาด้วยดอกไม้ ลูกนิมิตเขาก็บูชารอบพระธาตุคำขาก็บูชาและบันไดทิพย์ เขาก็บูชาโอ้ใช้ดอกไม้เป็นรถปิกอัพสองคันสามคันเลย ไปขนกันมาเขาปลูกกันดอกใหญ่ดอกสวยมากเลยนะ แล้วก็มีต้นไม้ บูชาพระธาตุจอมผาเนี่ยทีมโคสิตาเขาก็จัดแต่งไว้อย่างดี เพื่อให้เข้ากันแล้วก็ไม่ให้มันแห้งๆมีอะไรให้ดูดีเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือหน้างานบริเวณนี้ที่ทำงานกันของครูบโตหลวงพ่อชุ่มบุญก็เชื่อมเหล็กอยู่ด้านบนฝั่งโน้น อันนี้เขาก็เพียรพยายามของเขาดูไม่ใช่น้อยๆนะก็ทำกันถึงหกทุ่ม อันนี้ดอกดาวเรืองที่ปลูกสดๆจากไร่ของสมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร ปลูกเพื่อจะนำมาบูชาทุกปีปลูกหลายไร่เลยทีเดียว ไม่ได้ปลูกเพื่อขายนะ ปลูกเพื่อเป็นบุญเอามาบูชาพระธาตุจอมผา ส่วนหน้าพระธาตุจอมผาก็จะมีดอก พวกนี้เริ่มออกดอกออกดอกไปบ้างแล้วนะดอกอโศก และเริ่มจะมีดอกตุมๆของดอกอโศก บ้างแล้วนะแบบนี้แบบนี้นะ ก็เป็นดอกตุมๆก็มีดอกที่บาน แล้วก็มีนะส่วนนกยุงก็จะมาเกลียกันอยู่แถวนี้ อะมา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  อะไรกันลูกหืม อันนี้ดอก อโศกก็ ก็จะบานสะพรั่งในฤดูนี้นะฤดูหนาว ก็เป็นฤดูของเขาเลยเลยแหละนะ เขาก็จะมีดอกบานไปทั่วเลย ตอนนี้เรามีปัญหาก็คือแผ่นใหญ่เราจะเอาลงยังไงแล้วเอาเข้ายังไง ตอนซื้อก็ซื้อมาได้นะแต่ตอนเอาลงนี่แหละ คือปัญหา ตอนนี้ติดต่อโย่งรถยกนะ เพื่อนำมายกอยู่นะ เป็นไซส์ใหญ่ๆเลยมันก็สี่แผ่นมันก็ใหญ่มากเลย ก็เป็นแผ่นเบิ่มเทิมเลย ที่จะนำไปบูชา บริเวณแท่นพระหยกมรกตนะ อันนี้แผ่นใหญ่สี่แผ่น ก็ต้องหาวิธีเอาลงกันนะ แล้ววันนี้เด็กๆของเด็กวัดก็ทีมเด็กวัด เขาก็มาช่วยกันขน ช่วยกันยกเพื่อ ให้งานสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็สาธุกับทุกทีม อนุโมทนากับทุกท่านลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ที่ถวายแรงถวายงานอยู่ลานจอดรถก็ดีอยู่ที่นี่ก็ตาม หรืออยู่ที่หน้างานปีนป่ายกันอยู่ก็ก็ตามเถอะนะก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ ถวายแรงถวายงาน เพื่อจะสรรสร้างคุณงามความดีที่ ที่บริเวณนี้ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ด้วยกันทุกอย่างทุกประการ ก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนี่คือ หน้างานในวันนี้ที่ มหาวิหารพุทธปริพานเรากำลังขน หินอ่อนไซส์ ไซส์ไม่ใหญ่นักก็มีแผ่นแตกบ้าง อะไรบ้างก็มีเหมือนกันแล้วก็แผ่นที่ บินบินเราก็ไปตัดมาใหม่หมดแล้วแล้วก็ใส่ตาข่ายหลังมา คือการปูหินอ่อนนี่ต้องมีตาข่ายหลังเคลือบมาทุกแผ่น ถึงจะปูได้นะ อันนี้ก็จัดแต่งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว นี่คืองานที่มหาวิหารพุทธปริพานนี่คืออัปเดตในวันนี้ วันครบรอบถนนบูชาพระพุทธเจ้าครบสิบปีทศวรรษ และเป็นวัน วันราชสังขารของหลวงปู่หลุยจันทสาโรด้วย และเป็นวันที่เราสรรสร้างคุณงามความดีวันโฮมบุญที่จะปฏิบัติธรรมในวันพรุ่งนี้ด้วยวันนี้ผู้มาปฏิบัติธรรมก็คงได้จัดแจงกุฏิที่ภาคตามสมควรในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คือ อัปเดตในวันนี้ ภาคเช้าก่อนเที่ยงในวันนี้ขอเจริญพร